สวัสดีครับผมพี่น้องครับ FC แฟนคลับหมอลำหลายๆคณะ สวัสดีพี่น้องชาวช่อง YouTube พิธีกรแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ ผมคัตเตอร์บ้านสวนครับผมมื้อนี้มาเบิงบรรยากาศตั้งเวทีมื้อแลงครับ ซ้อมใหญ่แก่นนครบันเทิงศิลป์ก่อนสิเปิดฤดูกาลครับ ในวันที่ 20 ตุลาคมนั่นก็คือมื้ออื่นครับพี่น้องครับ เกาะกลางบ้านผือหม่องเก่าหม่องเดิมครับ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับแก่นนครบันเทิงศิลป์เด้อมื้ออื่นเปิดฤดูกาลนะครับ พี่น้องจากทางไกลทางไกลครับ มาเป็นกำลังแรงใจให้กับแก่นนครบันเทิงศิลป์อีกจากคณะหนึ่งแน่นะครับอยู่เกาะกลางบ้านผือนะครับ ตอนนี้ทีมงานครับกำลังติดตั้งเวทีเครื่องเสียงนะครับ ทุกแผนกนะครับกำลังซอยกันนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับมื้อแลงซ้อมใหญ่ครับ มาเบิ่งทางพี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเว็นแดดจักหน่อยครับ เครื่องเสียงชุดเดิมนะครับเซาะกาวบุรีรัมย์ครับ เครื่องเสียงเจ้าเก่าเจ้าประจำของแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับ อากาศยามมื้อเว็นร้อนครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหลังครับ ปีนี้แบบสนามแบบเลิศครับ ลานปูนอย่างดี ตอนนี้ทีมงานกำลังทยอยนะครับ ขนของมาด้านหลังเวทีนะครับ อันนี้เป็นหยังครับเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรลูก
ขันกะยอง
ฮะ
ขันกะยอง
ขันกะยอง
จ้า
โอ้ เอามาเสียบอันนี้ติ
อุปกรณ์การโชว์
เออ อุปกรณ์การโชว์ อันนี้ขนมาบ่ทันเบิดครับ เหลือขน พุ้นน่ะ ผู้บริการน้ำ ครูอามแก่นนคร บริการน้ำ
หวาน หวานบักแฮง มันเป็นตะฝนห้ามห้ามมากิน
ฮะ บ่ห้ามดอก ห้ามกะซ่าง
มันไม่ฝนดอก หน้าหนาวแล้ว
บ่เสียใจค่ะ มันเลิศ มันฉ่ำ มันคุ้ม
ฮ้อนบ่ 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 เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้างเทิงซะก่อน ปีนี้เวทีสูงคักครับ บันไดกลางปีนี้มีแล้วนะครับ หลายคนเรียกร้องหา บอกว่าบันไดกลางแน่ บันไดกลางแน่ นี่บันไดกลางสูงเอิดเลิดเลยมื้อนี้ นะครับ พี่ๆ เพิ่นกำลังขึ้นคานไฟหน้าครับ โอ้ ปีนี้สูงคักครับ พิธีกรยังขาสั่นอยู่ เอาพี่น้องครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับ มื้อแลงเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศในการซ้อมใหญ่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายลงช่องให้เบิ่งครับ อีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ติดตามมื้อแลงเด้อ ตอนนี้ฮ้อนแดด เอาไว้สักก่อนครับ จั่งค่อยพ้อกันใหม่ครับผม